ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางกลุ่มก็จะมาแนะนำเครื่องเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องแนะนำเมนูอาหารตามวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปครับ ซึ่งการดีไซน์โดยรวมนะครับ ก็จะดีไซน์ออกมาให้คล้ายกับฝาครอบซึ้งนึ่งปลาครับ ซึ่งจะทำให้มีขนาดใหญ่พอที่จะใช้ปรุงเป็นอาหารได้ แล้วก็ทำให้คุ้นมือกับผู้ใช้ด้วยครับ ซึ่งเราอ่ะอยากจะพัฒนาคิดคิดตัว Input ใหม่ๆครับ อย่างเช่นให้ระบบมันรับรู้ถึงภาพของวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปอะไรเงี้ยครับ สมมุติเราใส่เนื้อปลาดิบเข้าไปในช่องนี้ครับ เมนูก็จะระบบก็จะสรรหาเมนูต่างๆ เมนูอาหารต่างๆ ทั่วโลกนะครับ แล้วก็มาแนะนำอยู่ให้เราที่หน้าจอนี้นะครับ ซึ่งพอเราเลือกได้ปุ๊บ เมนูเครื่องนี้ก็จะทำการปรุงอาหารครับ โดยตรงนี้เป็นเครื่องเครื่องจับเวลาครับ ว่าเมนูนี้จะทำเสร็จในกี่กี่นาทีอะไรเงี้ยครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมาตรวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็สองช่องด้านบนนี้จะเป็นเครื่องใส่เครื่องเทศครับ พวกน้ำมันพริกป่นพริกแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามแต่ที่เราจะสรรหามาใส่ได้ครับ ระบบก็จะรับรู้แล้วก็แนะนำมาให้เราทราบได้ว่าขณะนี้เนี่ยวัตถุดิบที่เราใส่กับเครื่องเทศที่เราใส่เนี่ยมีเมนูไหนที่มันแมทกันหรือว่าสามารถปรุงเป็นอาหารให้เรารับประทานได้ครับ ครับ โดยรวมก็มีเท่านี้แหละครับ ครับ ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ